อ่ะสวัสดีครับ งานชิ้นนี้นี่ มันคือ
ค่ะ
ชื่อว่า
ชิ้นนี้นะคะก็คือดินแดนแห่งขนมหวานค่ะ ค่ะก็คือแนวความคิดนะคะก็คือเหมือนกับเอ่อชอบชื่นชอบในการทานขนมหวานแล้วก็นึกถึงตอนในวัยเด็กอะค่ะค่ะก็คือเหมือนกับอยากมีดินแดนเป็นของตัวเองดินแดนขนมหวานเป็นโลกของจินตนาการของตัวเอง
อืม
ค่ะแล้วก็เหมือนกับ ให้ดินแดนเนี้ยมีแต่ขนมหวาน ของกินที่เราชื่นชอบ
นี่รูปตัวเองตอนเด็กนะ
ค่ะแล้วก็คือออกมาเป็นการ์ตูนในวัยเด็กค่ะ
รูปนี้ อืม
เป็นผู้หญิงอิสลามใส่ผ้าคลุมเหมือนตอนเด็ก
ใช้เทคนิคการวาดแบบ
เอ่อสีอะคริลิกบนผ้าใบค่ะ paint
เป็นอะคริลิกบนผ้าใบ มีขนมอะไรบ้าง
ค่ะในนี้นะคะก็คือเหมือนกับอันนี้เป็นอมยิ้ม ค่ะแล้วก็มีบอลลูนลูกโป่ง อันนี้ก็เป็นอมยิ้มค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนกับ
อืม
เอ่อเป็น ลูกอมแท่ง
ชอบเป็นการส่วนตัวใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
วาดไปด้วย
ชิ้นที่สองนี่เป็นชิ้นที่สองเอาชิ้นที่สองมาแสดง
ชื่ออะไรนะซาร่า
ซาร่า
ซาร่า ค่ะแล้วก็เหมือนกับให้เป็นเหมือนกับเป็นหมีก้อนเมฆค่ะเหมือนกับเป็นโลก
เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ
โอ้ยตรงนี้มันสดใสกันทุกชิ้นเลยอ่ะ
ใช่เราจัดโซนป๊อปตรงนี้เป็นโซนป๊อป
อ๋อ